ไม่เป็นทางการมั้ง เราบอกว่าเอาแบบง่ายๆสบายๆเพราะว่าพวกเรามักคุ้นกันอยู่แล้วทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารทั้งผู้จำหน่ายอาหารวัฒนธรรมท้องถิ่นทั้งผู้จำหน่ายอาหารชุมชนเรารู้จักกันหมดอยู่แล้ว จะเปิดไม่เป็นทางการไม่ต้องมีกล่าวอะไรรายงานให้มันเยอะๆพูดคุยไปเลยครับบอกวัตถุประสงค์คร่าวๆของการจัดอบรมแล้วก็ว่ากันไปเลย ที่สำคัญของการที่จะมานัดแนะพวกเรามาอบรมในวันนี้ มันเป็นระเบียบของทางราชการเราว่าเราจะไปศึกษาดูงานเนี่ยมันจะต้องมีการอบรมก่อน เพราะฉะนั้นไปศึกษาดูงาน ไม่ได้ เทศบาลเรา ต้องมีการพัฒนาพวกท่านทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของเทศบาล ภายใต้วิสัยทัศน์ใหม่ของเทศบาลถ้าถามพวกเราหลายๆท่านก็จะรู้จักดี วิสัยทัศน์เทศบาลเราบอกว่าเราเป็นเมืองสร้างสรรค์สำหรับคนทุกช่วงวัย ของสังคมปัจจุบันเนี่ย ท่านจำหน่ายอาหารมาตลอดทั้งชีวิตท่านรู้สึกไหมว่าณวันนี้ คนที่ถ้าเป็นสภาพเศรษฐกิจปกติหรือถุงกับข้าวก็แล้วแต่ ทั้งเรื่องของสารปนเปื้อนสารพิษสารอันตรายเรื่องของการที่จะมาสนองเรื่องการท่องเที่ยวของอาหารของเราที่มี เพราะฉะนั้น ถ้าท่านที่นั่งในที่นี้น่าจะเข้าการอบรมหมดแล้วมั้งเพราะเขาบอกว่าคนที่จะจำหน่ายอาหารผู้สัมผัสอาหารเนี่ยต้องผ่านการอบรมใช่ไหม ถ้าท่านลองนึกดูว่าเราจะการมองดูว่าเราอยู่กับที่จะต้องพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งสุขลักษณะว่าด้วยสถานที่จำหน่ายอาหารน้ำดื่มน้ำใช้น้ำเสียมูลฝอยสิ่งปฏิกูล ร้านอาหารต้องได้มาตรฐานหมดต้องได้มาตรฐานเรื่องพวกนี้เรื่องสุขลักษณะพวกนี้ต้องให้ความสำคัญกับทางผู้แต่ก็เรื่องความสะอาด ก็เป็นปัจจัยสำคัญ
กดไลค์หนึ่งภาพค่ะ
เรื่องของความปลอดภัยของอาหารเหมือนกันครับ ความปลอดภัยของอาหารที่ไม่ให้อาหารนั้นนะ เป็น อะไรฮะเป็นสื่อของโรคต่างๆที่ไปสู่ผู้บริโภคหรือสู่คนประชาชนที่มาซื้อไปรับประทานองค์ประกอบหลายๆอย่างเลยอันดับแรกก็คือเรื่องของตัวอาหารเองตัว ที่จะใช้ในการทำอาหารอย่างที่สองก็คือเรื่องของคนทำ อันนี้ก็เรื่องสำคัญ เช่นเรื่องของสารปนเปื้อนใช่ไหมครับทีนี้วัตถุดิบบางอย่างเนี่ยต้องบอกว่าอันดับแรกเราที่เป็นผักผลไม้เราก็นึกภาพออกว่ามันเขาก็คุยถึงเรื่องยาฆ่าแมลง ครับรวมทั้ง อย่างเช่นเนื้อสัตว์ก็คือพวกสารเลี้ยงเนื้อแดงเอาโรคของตัวเอง ผ่านอาหารแล้วก็ไปสู่คนทาน ใช่ไหมครับ อันแรกอันดับแรกเลยก็คืออะไรครับเป็นได้เลยโดยที่แบบไม่รุนแรงหรือว่าจะรุนแรงมากน้อยก็แล้วแต่ไม่ได้นะครับต้องให้คนที่อยู่ในร้านทุกคน
นี่คือสิ่งจำเป็นที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้รู้นะครับ ว่าทำไมต้องมีพระราชบัญญัติฉบับนี้ รู้ไหมครับว่าตัวพรบเนี่ยมันเกิดมาตั้งหลายปีแล้ว ประชาชนอย่างเราต้องการดำรงชีวิตที่ดีนะครับ มันก็กลับกันว่า เรานะครับ ประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ย เราก็ต้องการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อ ทุกคนได้รับเบรกเรียบร้อยเนาะ <laughs> เป็นห่วง กฎหมายมันจะบอกเลยว่าการจัดการขยะทั่วไปนะครับ ในสถานประกอบการเราต้องทำไงครับ ต้องแยกก่อนทิ้งนะครับ สีแดง ติดเชื้อสีส้มอย่างนี้ครับ สีเทาบางทีแล้วแต่ ขนาดถังขยะยังมีปัญหาเลยนะครับระหว่างกระทรวงเนี่ย นิวเคลียร์ อันตรายอย่างเนี้ย สีส้มเป็น อันตรายเป็นหลอดไฟอย่างเงี้ย แต่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นสีแดง